คลิปนี้ผมขอร้อง คลิปนี้ผมขอร้อง ใครที่ว่าจะดูคลิปนี้นะครับ
ทางโรงเรียนเรา
ช่วยกันไปเอามือกดตรงนี้สักหน่อย ไม่เป็นอะไรหรอกแค่กดเฉยๆนะ อันนี้ผมตั้งใจทำ3 วันเลยนะ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่2 วัน เกือบ3 วันนะ ผมทำแบบว่าโอ้โหอย่างตั้งใจเลย เนี่ยผมทำอย่างตั้งใจช่วยกดไลค์หน่อยครับ ไม่คิดว่าจากคนกดไลค์จะยังเหลือตรงนี้เลยนะครับ นะ ช่วยกันหน่อยครับ ผมขอร้องเลย เนี่ยแม้แต่เพื่อนผมไม่มีถ้าผมออกล่ะ เหมือนลงคลิปเมื่อวันนี้เลย คนดูก็เยอะแต่ผมนับคนกดไลค์ด้วยครับ แต่คนติดตามก็ nice อยู่นะ อันนี้ผมเสียใจอยู่ครับ ตอนนี้เพราะว่าไม่มีคนมาช่วยกดไลค์คลิปนี้เลย คลิปนี้ผมตั้งใจมากเลยนะครับ ตั้งใจเพื่อจะว่า ผมจะเอารูปแมวนี้ จะเอาวันนี้ จะเอานี้ จะเอาปืนและจะเขียนชื่อโอ้โห แล้วอย่าง นี่ ผมก็ลงเงินแล้วผมก็เอารูปโอ้โหนี่ ผมไปทำมาเยอะมาก จากก็จะกังลาก็มี แล้วดูนะ อันนี้ก็ใครดูจบก็จะเจอตอนนี้อยู่ด้วยนะครับ ตอนว่าพี่โตนั่งร้องไห้ โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ทุกคลิปก็ได้ แต่ถ้าใครกดไม่ไหวเพราะว่ามี 400 ล้านคลิป แล้วก็ส้มโรมัด คุณโอ้โห กดไลค์เยอะกว่าอนุอีก ส้มโรมัดผมตั้งทำแป๊บเดียวเอง ดู 36 วิเอง ก็โอเค ลาก่อน บ๊ายบาย ฝากแค่นี้